ดิว อริสรา โพสต์เฟซบุ๊กประกาศชนะคดีทั้งแพ่งและอาญากรณีฟ้องหมิ่นประมาท เบลบุษยา ลูกสาว พันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร ล่าสุดวันนี้วันที่ 28 สิงหาคม 2566 ดิว อริสรา โพสต์ว่า คาดว่าหลังจากนี้โลกโซเชียลคงน่าอยู่ขึ้น เย้ ชนะคดีทั้งแพ่งและอาญาสรุปแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆ คือคดีแพ่งนางสาวบุษยาหรือเบลตั้งภากร จำเลย โดนปรับตามศาลเห็นสมควรเนื่องจากศาลเห็นว่ามีความผิดจริง คดีอาญา วันนี้ นางสาวบุษยาหรือเบลตั้งภากร จำเลย โดนศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริงเช่นเดียวกันจึงเห็นสมควรกำหนดโทษจำเลยดังนี้ 1. กำหนดโดนคุมความประพฤติเป็นเวลา 2 ปี 2. กำหนดรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ 4 ครั้งภายใน 1 ปี 3. กำหนดทำกิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤติเห็นสมควรมีกำหนด 12 ชั่วโมง โซเชียลมีเดียมีแล้วจงใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่าใช้ให้เกิดโทษ ฝากเอากรณีนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนด้วยค่ะ สุดท้ายดิวขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งนะคะ ดิวรู้สึกยินดี และดีใจที่ความยุติธรรมมีอยู่จริง ทำผิดก็คือทำผิดต้องได้รับโทษนะคะ และขอบคุณความดีที่ปกป้องคนที่ถูกฆ่า